สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราก็จะมาอยู่กับสินค้าจากMICRO TECH นะครับ นี่เป็นไมค์ลอยนะครับ MICRO TECH MT 777D MICRO TECH ตอง 7D นะครับ เป็นไมค์ลอยคู่นะครับ นี่ตัว receiver มันนะครับ แล้วก็เป็นตัว Mixer Amplifier ตัวใหม่ของเขาครับ MICRO TECH Pro 2004L นะครับ ได้ทั้งหมดแยก multi-room ได้ 6 Channel นะครับ ครบครันเลยมี Fire มี Alert มีชิมให้ด้วยนะครับ รองรับบลูทูธได้นะครับ นี่เราจะมาทดสอบกันวันนี้ ขอเชิญพี่เอ็ม อธิบายสินค้าให้ลูกค้าฟังหน่อยครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาอธิบายนะครับ เอาตัวล่างก่อน
ครับผม
ตัวล่างเนี่ยเป็น รุ่นปรับปรุงนะครับ
ครับเป็นสิน
ของ MICRO TECH
ครับเป็น
รุ่นแรกเนี่ยจะเป็น MT 2004 อันนี้เป็นรุ่นพัฒนาขึ้นมา
ครับ ครับนี่
เป็น Pro 2004L
รุ่นใหม่เพิ่งออกมาเลย
ใช่ครับผม
ครับผม
รุ่นแรกเนี่ยจะมี volume แยกโซนให้แค่3ลูกนะครับนี่เป็นรุ่นใหม่ของเขาก็คือแยกให้หมดเลย6ลูก6โซน
ครับ ครับ
แล้วก็ option ก็ยังเหมือนเดิมเป็นบลูทูธแฟลชไดรฟ์ได้ปกติ alarm 3ชุด
ครับ
แล้วก็ตัวนี้240 วัตต์ เสียงดีมากครับ
240วัตต์ครับต่อไมค์ได้3ตัว
ใช่ครับผมมี auto mute อะไรเรียบร้อย
ครับผม
โซนนะครับอันนี้ แล้วก็มันจะมีพิเศษหน่อยหนึ่งโซนเนี่ย
ครับ
ถ้าเกิดเราบิดมาขวาหมดปุ๊บจะเป็นการตัดอัตโนมัตินะครับ
อ๋อครับ
ถ้าเปิดปุ๊บเหมือนกับเราไม่ต้องหมุนกลับเยอะๆหลายทีนึกออกไหมครับ
ครับ
ทีเนี้ย ถ้าเกิดเราต้องการปิดเสียงก็คือบิดขวาทีเดียวปุ๊บเขาก็จะตัดให้อัตโนมัติเสียงก็จะออกแต่ master โซนก็จะเงียบ
อ๋อครับผม
จะได้ไม่ต้องหมุนหลายๆที่บางคนกลัว volume พัง
ครับใช้งานง่าย ครับออกแบบมาให้ใช้งานได้ง่ายขึ้น
ใช่ครับผม
สำหรับ Mixer Amplifier ของ MICRO TECH Pro 2004L นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ
ถูกต้องครับ
นี่มาแล้วสินค้าที่ร้านสาธิตนะครับนี่ลูกค้าสั่งจองไว้แล้วนะครับเดี๋ยวส่งไปให้มอบให้ลูกค้าด้วยนะครับ
ครับ
และรวมด้วยนี่ครับผม
ส่วนอีกตัวนะครับผมเป็น MICRO TECH MT 777D นะครับ
MICRO TECH ตอง 7D ไมโครโฟน wireless ครับ
ครับตัวนี้เป็นตัวท็อปของ MICRO TECH เลยนะครับผม
ครับผม
มีหมดเลยไม่ว่าจะเป็น EQ Echo นะครับ
ครับ
แล้วก็
Exciter
Exciter ถูกต้องครับผม
สามารถควบคุมได้หมดเลยนะครับ
ทำได้หมดแล้วก็พิเศษนะครับตัวนี้สามารถคุมผ่านแอปได้ด้วย
เดี๋ยวเราอธิบายให้ดูที่หน้าเครื่องดีกว่า
เดี๋ยวเราไปดูหน้าเครื่องกันครับ
นี่ครับเราสามารถลง driver นะครับลง driver ซอฟต์แวร์เข้าไปควบคุมตัว MICRO TECH ตอง 7D นี้ได้นะครับ
ใช่
นี่นะครับ
นี่คือหน้าตาของเขานะครับผม
หน้าตาของ โปรแกรมที่ขึ้นมานะครับควบคุม MICRO TECH นะครับ สามารถปรับได้หมดเลยใช่ไหมครับพี่เอ็ม
ใช่สามารถปรับได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็น EQ นะครับผม EQ ปรับได้หมดแล้วก็ Echo ก็ปรับได้ครับ
Echo นะครับ Exciter มีแล้วก็มี
ครับ
Skill นะครับ Skill แปลว่าการส่งเสียงร้องนะครับค่า Octave นะครับ
ครับผม ปรับได้ทุกอย่าง
volume นะครับ ผ่านโปรแกรมนี้ผ่านสาย USB ที่เขาให้มานะครับ
ใช่ ลูกค้าที่มาซื้อที่ร้านสาธิตนะครับถ้าเกิดไม่สะดวกเนี่ยทางเราสามารถตั้งไว้ให้ได้เลยนะครับลูกค้าชอบเสียงแบบไหนเราจะตั้งไว้ให้
ครับ
3-4 step ได้เลยไม่ต้องกังวล
ได้ครับเราบริการให้เลยครับผมบริการ set up ให้เลยนะครับได้เลย
ใช่ เราบริการให้อย่างดีเลย
set up ได้เป็นทั้งเสียงพูดเสียงร้องเพลง
เสียงพูดเสียงร้องได้หมด
ได้หมด
ลูกค้าต้องการแบบไหนเราสามารถทำไว้ให้ได้เลยเซตไว้ให้ลูกค้าจะได้ไม่ต้องยุ่งยาก
บริการเลยครับนี่ครับผมบริการจากร้านสาธิตเลยนะครับ
ครับผม
ได้ครับนี่เราก็หน้าตาโปรแกรมนะเราไปดูหน้าเครื่องกันต่อนี่หลังเครื่องนะครับหลังเครื่อง นะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าเครื่องกันครับ
ความถี่สามารถปรับได้ถึง3ช่วงความถี่นะครับตั้งแต่694ถึง 756สำหรับตัวนี้
ครับ คลื่นความถี่ใหม่
ใช่ขึ้นความถี่ใหม่
ครับผม
ระยะหวังผลอยู่ที่ 20-30 เมตรครับผม
โอ้ได้ไกลมากเลยครับ
นี่คือหวังผลได้ไกลอีกถ้าเป็นพื้นที่โล่ง
ใช่ครับเมื่อเช้าลองหน้าร้านไปเดินไม่ได้โอ้โหหลายสิบเมตรเลยครับ
ๆใช่ครับผม
ไกลครับตัวนี้ยนดีน่าใช้มากเลยครับจากไมโครเทค
ครับ
มาชมสินค้าได้ที่ร้านสาธิตนะครับเรามีของเลยนะครับ
ครับ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจสินค้านะครับสามารถเข้ามาชมได้ที่ร้านสาธิตวิทยุนะครับผมหรือว่าจะเข้าไปดูพวกเราย้อนหลังที่เพจได้นะครับที่ช่องสาธิตสุราษฎร์ Channel
ครับ สาธิต Surat Channel นะครับนี่เรากลับมาทำกันแล้วว่าห่างหายกันไปนานนะครับ
ครับ ห่างหายกันไปนานนะครับผม
พอดีผมไปท่องเที่ยวมา <laughs> โอเค
สำหรับลูกค้าที่เข้าไปชมกันแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคลิปกันต่อไปสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
ได้ครับ สวัสดีครับขอบคุณมากครับ
Disconnected.